ของกินจากป่านะคะ นอกจากจะเป็นผักกูดแล้วก็ยังมีอีกชนิดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ
พืชกิน
ยวม ยวม
ค่ะ
ยวมคืออะไรคะ สวัสดีค่ะน้องข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ็ม
สวัสดีค่ะหูหูค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการ
รู้เรียนเล่น Review แม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามากันใน อี พี ที่พูดถึงเรื่องของ
ของกินจากป่าค่ะขุมทรัพย์ธรรมชาติค่ะพี่เอ็ม
ค่ะของ อ่าของกินจากป่าขุมทรัพย์ธรรมชาตินะคะทำไมต้องเป็นขุมทรัพย์ธรรมชาติคะ
เพราะว่ามันเป็นของที่เราไม่ต้องเสียเงินค่ะ แต่
อ่าแต่พี่เอ็มเสียนะพี่เอ็มไม่เคยไปหาของกินจากป่าเลยค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs>
ส่วนใหญ่แล้วพี่เอ็มก็จะไปที่ตลาดสายหยุดค่ะ แล้วก็จะได้ของกินสดๆแบบนี้มาค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้างคะ แล้วทำไมจะต้องเป็น Review แม่ฮ่องสอนของกินจากป่าคะ เพราะว่า
เพราะว่าเป็นผักป่าทั้งหมดเลยค่ะ ที่ทุกทุกคนเห็นนะคะ
ค่ะ
จะเป็นผักที่ได้มาจากป่าค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่าฮะเราก็ไปหาได้เนาะจากผืนป่าในแม่ฮ่องสอนนะคะ แต่ไม่ต้องเข้าไปลึกมากนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าใกล้ๆก็มีแล้วใช่ไหมคะ บางอันก็เป็นเอ่อคล้ายๆกับว่ายังไงหลังสวนในสวนก็ก็มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะหาได้ไม่ยากมากนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าที่แม่ฮ่องสอนเรานี้ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสารพัดของกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืช หรือว่าจะเป็น
สัตว์
สัตว์ จริงเหรอ ถ้าเราไปเอาสัตว์มานี่เราอาจจะไม่ได้กินตรงนี้นะ
อาจจะเป็น
เราอาจจะได้ไปกินที่ต่างประเทศนะคะ ที่ฮ่องกงค่ะ เรามาดูกันอย่างแรกค่ะ ของกินจากป่าประเภทแรกนะคะ ก็คือของกินที่กิน
กินใบค่ะ
ใบ ของกินที่กินใบค่ะ มีอะไรบ้างคะ อันแรกค่ะ อันนี้คือตาแด
อันแรก ผักผักหวานค่ะพี่เอม
ผักหวาน รสชาติหวานเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผักหวานเพราะว่าจะมีรสชาติออกหวานๆค่ะ
ฮะ อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็คือต่อไปนี้ถ้าเกิดเราทำน้ำอะไรแล้วเราไม่มีน้ำตาลเราก็ใส่นี้ได้เลย
<laughs> มันก็จะเป็นหวานคนละแบบค่ะพี่เอม
อ่าอันนี้เป็นหวานจากรสชาติของผักนะคะ อันแรกนะคะผักหวานค่ะ
ใช่
อันถัดมาค่ะ ข้างบนตรงนี้คือ
ส้มปี้ค่ะพี่เอ็ม
ส้มปี้คืออะไรคะ
ส้มปี้ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
ส้มปี้คือ
จะเป็นผักที่ใบจะเหมือนแบบใบเลื่อยนิดๆค่ะ
อือฮึ อ่ารสชาติเปรี้ยวๆใช่ไหมคะเขาก็จะเก็บตรงยอดเนาะ
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับยอดมะขาม แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นจากในในพื้นที่แม่ฮ่องสอนใช่ไหมคะ เราเรียกว่าส้มปี้เนาะ อันถัดมาค่ะ
ใช่
อันนี้พบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยเนาะ ก็คือผัก
ใช่ค่ะ ผักกูดค่ะ
ผักกูด ทำไมถึงบอกว่าพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย เพราะมีหลายๆจังหวัดเริ่มเพาะ เริ่มทำเป็นฟาร์ม เริ่มเป็นแบบขึ้นแปลงปลูก แต่ของแม่ฮ่องสอนพิเศษสุดๆก็คือเราหาได้จาก
จากป่าค่ะ
จากป่านะคะ จากริมแม่น้ำเนาะ พื้นที่ที่เฟิร์นชอบ ไม่ใช่เฟิร์นสิ <laughs> ผักกูดชอบขึ้นนะคะ ผักกูดเป็นประเภทเดียวกับเฟิร์นนะคะ ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ริมน้ำเนาะ แล้วก็เป็นป่าชื้นๆนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่
อันถัดมาค่ะ ด้านหน้าที่เอ็มถืออยู่ในมือตรงนี้คือ
หมอกอาวค่ะ
หมอกอ่าว อันนี้จะเป็นอีกประเภทหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะไปพูดกันต่อ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ
หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้นะคะซึ่งก็จะไปพูดกันอีกในหัวข้อถัดไปในในเรื่องถัดไปนะคะ ของกินจากป่านะคะ นอกจากจะเป็นผักกูดแล้วก็ยังมีอีกชนิดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ
พืชกิน
ยวม ยวม
ค่ะ
ยวมคืออะไรคะ ยวมหรือภาษาไทยใหญ่หรือคนแม่ฮ่องสอนเรียกว่า
มะนามโก้งค่ะ
ค่ะมะนามโก้งหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะแท้ นะคะ คล้ายๆกับโอ้เขาเรียกอะไรนะ
อืมมันจะเป็นเป็นฝักจะว่าฝักก็ไม่ใช่ค่ะจะเป็นมัน
เป็นฝักเนาะ เออเป็นฝักแต่เป็นแบนๆนะคะ
ค่ะ
คล้ายๆกับถั่วลันเตาใช่ไหมคะ แต่มีขนาดใหญ่กว่า
ค่ะ
นิยมเอามาซอย
ซอยบางๆใช่ค่ะ
เล็กๆๆๆแล้วก็เอาไปยำใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตระกูลนะคะ กลุ่มนะกลุ่มพืชกินใบ
พืชกินใบ
ส่วนอันถัดมาค่ะก็คือพืชกินดอกแท้ๆนี่ค่ะ พืชกินดอก พืชกินดอกอย่างแรกค่ะ ก็คือ
หมอกอาวค่ะพี่เอ็ม
หมอกก็คือดอกใช่ไหมคะอ่าวก็คืออ่าวนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
<laughs> เป็นชื่อของดอกนะคะ ก็หรือว่าเราจะเรียกว่าดอกกระเจียวใช่ไหมคะเอาไปทำอะไรคะน้องข้าวอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ที่เขาจะไปทำเลยก็คือไปทอดอะค่ะพี่เอ็ม
อ่าไปทอดทำข่างปองเนาะหรือว่าไปลวกเนาะ
ใช่ค่ะ
จิ้มกินกับน้ำพริกใช่ไหมคะ
จิ้มน้ำพริกค่ะ
แล้วก็จะมีดอกข่า แต่ดอกข่านี่อาจจะไม่ไม่ได้ถือว่าเป็นของป่าซะทีเดียวเนาะ ก็จะปลูกในพื้นที่สวน
ตาม ใช่ค่ะริมรั้วบ้าน
ตามบ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ก็จะเป็นพืชกินดอกนะคะ อันถัดมาค่ะก็คือพืชกิน
พืชกินหัวค่ะ
หัว ค่ะ พืชกินหัวหรือว่าพืชใต้ดินเนาะซึ่งตอนนี้ที่วางอยู่ตรงนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้หน่อไม้ก็มีหลากหลายชนิดมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้หวาน หน่อไผ่
หน่อไม้ไล่ค่ะ
หน่อตรงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะหูหูเคยทานหน่ออะไรมาบ้างก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์เออใต้ใต้นี้นะคะ ใต้โพสต์นี้นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของหวายใช่ไหมคะ แล้วก็มีเรื่องของบุกเนาะ
ใช่ค่ะ
บุกถ้าใครอยากจะรู้ว่าบุกที่แม่ฮ่องสอนเป็นยังไงไปดูที่ อี พี ที่ผ่านมาได้นะคะ รู้เรียนเล่นบุกแม่ฮ่องสอนค่ะ แล้วนอกจากนั้นค่ะก็จะมีกลุ่มของผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผลไม้ที่เป็นขุมทรัพย์จากป่าเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายอันเลย อันแรกค่ะน้องข้าว
หมักคอแลนค่ะพี่เอ็ม
ชื่อแปลกมากค่ะหมากน่าจะแปลว่าผลเนาะคอแลนนี่คือ
ค่ะ ค่ะ คอแลน
อืม อืม อะไรไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ต้องต้องถามหูหูแล้วค่ะหู
เออ ว่ามันคืออะไรเนาะ แต่รสชาติจะคล้ายๆกับผลเนาะ
<laughs>
ผลจะคล้ายๆกับลิ้นจี่ค่ะ
ผลค่ะ
เป็นสีแดง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เล็กๆเนาะ แล้วก็รสชาติเปรี้ยวปริ๊สมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันถัดมาก็คือมะไฟเนาะ อันนี้จะหาได้แบบทั่วไปเลยในแม่ฮ่องสอนเนาะ
มะไฟค่ะ
มะไฟจะมีมะไฟบ้านแล้วก็มะไฟป่า มะไฟป่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลูกสีแดงๆ แดงๆส้มๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันถัดมาค่ะก็คือ
มะเม่าค่ะ
มะเม่า เมื่อกี้นี้ อี พี ตะกี้ตะกี้ อี พี ก่อนหน้านี้อ่าเราเอายอดมะเม่าหรือว่าใบมะเม่าไปต้มใส่กับเห็ดถอบเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
แต่ผลนะคะรสชาติเปรี้ยวๆเนาะ ต้องกินตอนที่ผลเป็นสี
ผลสีแดงๆหรือว่าออกม่วงๆค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
<chuckles>
ความเปรี้ยวทำให้น้ำลายสอมากค่ะ แล้วก็อันถัดมาค่ะก็คือ
คือหมักโจ้กค่ะหรือว่าตะเคอค่ะ
อันนี้โอ้โหมันจะเป็นแบบสีเหลืองๆเนาะ
ใช่ค่ะ
สี สดๆเหลืองๆนะคะ เอามาบีบเนาะ แล้วก็เอาเนื้อใช่เอาเม็ดมันใช่ไหม
เอาเม็ดค่ะ
ใส่ในชามเนาะ เปรี้ยวจริงๆค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกเกลือใช่ไหมคะน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้โหอร่อยเด็ดเหาะมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพืชที่ผลไม้ที่ให้รส
รสเปรี้ยวค่ะ
ค่ะเปรี้ยวไม่เปรี้ยวดูนี่นะคะน้ำลายสอมากเลยค่ะอันถัดมาค่ะก็คือผลิตภัณฑ์จากจากธรรมชาติเนาะจากป่าเหมือนกันแต่เป็นกลุ่มที่มาจาก
ประเภท
ประเภทสัตว์เนาะประเภท
ที่มาที่ได้จากสัตว์ค่ะ
ใช่ค่ะอันแรกก็คือ หมากขี้เบ้า
หมักขี้เบ้าค่ะ
หมากขี้เบ้าหูรู้จักไหมคะหมากขี้เบ้าอ่าหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะท่าแด มันจะเป็นกลมๆเนาะแล้วก็ข้างในก็จะมีเหมือนตัวด้วงตัวหนอนนะคะอยู่ในนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ หรือว่า
ก็แปลก
ทางแถบอีสานเขาจะเรียกว่าแมงกุดจี่ค่ะพี่เอม
อ่าแต่ว่าแมงกุจิก็คือจะจะเป็นหนอนที่จะเป็นตัวด้วงเนาะที่ไปเป็นแมลงแล้วแต่ว่าถ้าแม่ฮ่องสอนเราจะกินตัวอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พี่เอ็มก็ยังไม่เคยทานเลยเคยไหมคะ
ยังไม่เคยเหมือนกันค่ะ
โอ้ใครเคยบ้างเห็นเขาบอกว่าเอาไปอุ๊บแล้วคืออร่อยมากๆค่ะอุ๊บอะไรคะ อุ๊บอุ๊บอสิเปียง <laughs> ว่ามันเป็นยังไงก็คอมเมนต์มานะคะอันถัดมาค่ะก็คือจิ้งหรีดเนาะ
ใช่ค่ะ
จิ้งหรีดที่ที่เราหาได้ตามธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับจิ้งหรีดที่เลี้ยงเนาะจิ้งหรีดที่เลี้ยงโดยทั่วไปเนี่ยที่เขาขายกันอ่ะมันจะเป็นแบบตัวเล็กๆใช่ไหมคะเป็นจิ้งหรีดเลี้ยงเนาะแต่ถ้าเป็นจิ้งหรีดที่หาได้จากตามธรรมชาติหรือว่าตามฤดูกาลเนี่ยจะเป็นตัวอ้วนมากตัวเท่าแบบนิ้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ปีกจะแข็งๆหน่อยค่ะ
ตัว ใช่ค่ะแต่อร่อยเด็ดมากนะคะเอาไปทอดค่ะ <laughs> อันถัดมาค่ะก็คือ
คือน้ำผึ้งค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวอ่อนผึ้งก็ได้ค่ะ
ค่ะหรือว่า อ่าโอเคอันนี้ตอนไปหาก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะแล้วก็มีอีกอันนึงพี่เอ็มว่าพี่น้องข้าวก็ต้องชอบแน่ๆนั่นก็คือรถด่วน
รสด่วน
อ่าเอาไปทอดใช่ไหมคะรถด่วนจะอยู่ในกระบอกไม้ไผ่เนาะ
ใช่ค่ะ
วิธีการสังเกตก็คือถ้ากระบอกไม้ไผ่อันไหนมันมีรูอะค่ะอ่าแล้วก็จะมีแบบเป็นรูๆเนาะตรงตรงตรงข้อตรงบ้องนั้นนะคะ แปลว่ามันจะมีรถด่วนอาศัยอยู่แต่ก็ เออไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเสมอไปนะก็จะต้องอาศัยผู้รู้นะคะไปไปลองสังเกตไปลองชี้แหล่งให้ดูนะคะพอเราผ่ามาโชะค่ะก็จะมีรถด่วนอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยค่ะตอนไปดูคือน่ากลัวมากค่ะแต่พอมาอยู่ในจานแล้ว
<chuckles> อร่อยค่ะ <chuckles>
อร่อยมากค่ะเค็มๆใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ โอ้ยพูดแล้วก็หิวหิวไหมคะ
หิวค่ะพี่เอ็ม
ใช่ค่ะ อี พี นี้ก็ทำร้ายจิตใจเราอีกแล้วนะคะ <laughs> ช่วงหลังนี้คือเอ่อรู้เรียนเล่นของเราก็จะเป็นเน้นของกินเนาะ
ใช่ค่ะของกิน
ของกินแล้วก็เรามักจะต้องเอ่อน้ำลายสอกันเนาะช่วงเวลาที่เรากำลังพูดถึงอะนะคะ เมนูที่น้องข้าวชอบมากเลยกับ พืชผักที่อยู่ตรงหน้าคืออะไรคะ
ชอบผักหวานค่ะพี่เอ็ม
เอาไปทำอะไรคะ
จะแกงผักหวานค่ะ
ค่ะ
ทั้งแกงใส่ไข่มดแดงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเอาไปผัดหรือว่าอาจจะไปเจียวกับไข่เจียวก็ได้ค่ะพี่เอ็ม
ค่ะ อ่า แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนเมนูที่พี่เอ็มชอบมากนั่นก็คือผักกูดค่ะ
เอาไปทำอะไรกินคะพี่เอ็ม
เอาไปทำโอ้ได้หลายอย่างเลยเช่นผักกูดสนาบอ่าอันแรกอันที่สองยำผักกูดอ่าอันที่สามผัดผักกูดใส่น้ำมันหอย
ค่ะ
อันที่สี่ค่ะจอผักกูด
อื
อ่าเปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวๆพี่เอ็มชอบกินแบบว่ารสชาติชูรสนิดนึงเปรี้ยวๆนะคะ
ม ค่ะ
แล้วก็ผักกูดนี่ตอนนี้ก็คือหาได้ตลอดทั้งปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอให้มีแหล่งน้ำสะอาดเนาะผักกูดเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดนะคะว่าตรงนั้นพื้นที่ยังปลอดภัยยังสะอาดสะอ้านดีหรือเปล่านะคะถ้าตรงไหนที่มันถูกลุกล้ำนะคะหรือว่าถูกทำลายเนี่ยผักกูดก็จะน้อยใจไม่ยอมขึ้นตรงนั้นนะคะเขาก็จะหนีไปที่อื่นนะคะจนตอนนี้นะคะมีหลายพื้นที่ก็คือขึ้นแปลงเพื่อที่จะปลูกเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นอาหารที่จะใช้รับรองนะคะไม่ใช่เป็นแค่อาหารท้องถิ่นแต่สามารถใช้รับรองแขกบ้านแขกเมืองได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่กิน กินทีไรเจ็บปวดทุกทีนั่นก็คือหน่อไม้ค่ะ <laughs> หน่อไม้นะคะหูอาจจะยังไม่ประสบภัยนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้ามีอายุวันโนสุขังพลังแล้วก็อาจจะประสบได้นะคะก็คือหน่อไม้เนี่ยกินเยอะแล้วมันก็จะทำให้รู้สึกว่าแบบมันปวดเมื่อยนิดหน่อยเนาะ แต่ว่าหน่อไม้ก็จะมีเอ่อเอาไปทำเมนูได้หลากหลายเนาะเช่น
ใช่ค่ะหน่อไม้นี่แกงหน่อก็ได้ค่ะหรือว่าผัดหน่อค่ะผัดหน่อใส่วุ้นเส้นใส่ไข่ก็ได้ค่ะพี่เอ็ม
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อ่า ค่ะแล้วก็เอาไปต้มซุปเนาะซุปกระดูกหมูนะคะแล้วก็เคยรู้รู้จักอันนี้ไหมคะหน่อโอ
ใช่ค่ะ เป็นยังไงคะพี่เอ็มหน่อโอ
หน่อโอ จากไม่รู้วิธีการทำค่ะแต่รู้ว่าเป็นยังไงก็คือจะเป็นหน่อไม้นะคะที่เขาจะเอาไปสับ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 ให้เป็นแล้วก็เอาไปดองมั้งคะแล้วก็เป็นสีขาวๆเขามักจะขายกันโดยที่จะอยู่ในถุงอะค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะเวลาทานก็คือเอาไปจิ้มกับน้ำพริกค่ะซึ่งเขาเรียกกันว่าน้ำพริกดำน้ำพริกดำนั่นเองนะคะส่วนวิธีการทำอย่างไรนั้นหูหูรู้ดีรู้รู้น่าจะรู้มากกว่าพี่เอ็มก็คอมเมนต์มานะคะหรือว่าใครรู้แหล่งที่ไหนดีที่ไหนเด็ดก็บอกกันมาได้นะคะ
ค่ะ
เอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมมาถามพี่เอ็มล่ะคะว่าว่าเป็นยังไง <laughs> ได้ข่าวว่าน้องข้าวเป็น the best ไม่ใช่เหรอคะเรื่องหน่อ
เคยก็เคยกินมาบ้างค่ะแต่ว่าแบบชื่อน่าสนใจค่ะคำว่าโอไม่
หน่อโอ
ใช่ค่ะ
หน่อโอนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มีครบทั้งหมดนะคะต้มผัดแกงทอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็คิดว่าเราจะต้องไป รับประทานอาหารแล้วนะคะ
ค่ะ
เอ่อหูหูเตรียมข้าวไว้รอหรือยังคะตอนนี้พี่เอ็มกับพี่ข้าวนะคะก็คือมีกับข้าวไว้พร้อมแล้วเนาะพร้อมที่จะไปทานแล้วโอ้เรียกว่ากับข้าวได้หรือยังคะเนี่ย
ยังไม่เป็นกับข้าวค่ะพี่เอ็ม
อันนี้ยังเป็นวัตถุดิบอยู่เลยเนาะเรายังต้องไปหาวิธีการทำนะคะแต่เดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำก่อนนะคะเพราะว่าพี่เอ็มมีฝีมือมากเลยค่ะเรื่องกับข้าวแม้กระทั่งทอดไข่ก็ยังมันก็ยังไหม้นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> งั้นขอเวลาไปเตรียมวัตถุดิบเหล่านี้นะคะสำหรับเป็นเมนูอาหารในมื้อเที่ยงนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ อี พี หน้าเราจะพาไปรีวิวรู้ลึกรู้จริงเรื่องอะไรนั้นก็ต้องติดตามกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะคะให้กับรายการของเราด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์ค่ะ
รู้เรียนเล่น
รีวิวแม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะทาง Facebook ค่ะ เอ็ม เอช เอส ไอ ซี ที Fanpage ค่ะ และ
YouTube ค่ะ เอ็ม เอช เอส ไอ ซี ทีค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเรายังมี ไอ จี แล้วก็ TikTok ด้วยใช่ไหมคะ ไอ จี และ TikTok นะคะ เอ็ม เอช เอส ไอ ซี ที Knowledge Park นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ พี่เอม เอ้ย พี่เอมค่ะ พี่เอม แล้วก็พี่ข้าวนะคะ
ค่ะ
จะพาไปรีวิวเรื่องอะไร หรือว่าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรของแม่ฮ่องสอน หรือว่าข้อมูลอันไหนที่มันผิดพลาด หรือข้อมูลอันไหนที่อยากจะแชร์เพิ่มก็มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับ อี พี นี้ อุ้ย ขออนุญาตไปเตรียมดอกอาว ดอกหมอกอาว
หมอกอาว
สำหรับทำข่างปองก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ส่วนอันถัดมาค่ะก็คือพืชกินดอก แท้แดนี่ค่ะ พืชกินดอก พืชกินดอกอย่างแรกค่ะ ก็คือ
หมอกอาวค่ะ
ค่ะ หมอกคัด